พ่อครับนี่ผมละอายแก่ใจครับเพราะผมไปไกลในที่สุดแล้วผมก็บ่กล้า ผมบ่กล้าเข้าไปสู่นาพ่อครับในวันนี้ผมก็ไปอยู่ที่อัศจรรย์สนามกีฬาบ้านแพงแต่ผมไม่กล้าที่จะเข้าไปสู้หน้าพ่อผมละอายใจมากๆครับหลายเรื่องหลายเรื่องราวเลยเมื่อวัน จะเป็นตอนนี้ผมไม่ได้มีโทรศัพท์ iPhone ว่าเรื่องโทรศัพท์ iPhone กะพอออกก่อนเด้ แม่นุชไปซื้อ
ข้างข้าง
อยู่เซ็นทรัล
ข้างอยู่
โทรศัพท์ iPhone หาหมื่นกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับหาหมื่นกว่าบาท
อ่า
มาหา ค่อยเบิก มาหาข่อยทำงานใส่พ่อพ่อพ่อครับ
อืม
ผมอยากได้โทรศัพท์ถามแอดมินผู้อื่นยังบ่ได้กล้าเบิกปานนี้เลย
อืม
แอดมินคนอ่า แอดมินมาหาก็เลยขอทำงานใส่นี่
ครับ
หักเอาเดือนเท่านั้นเท่านี้ก็เลยหักเอาไปแล้วสองหมื่นกว่าบาทมันเหลืออยู่สองหมื่นกว่าบาทพอดี
อืม
ที่มาหายังค้างอยู่ นะครับ แล้วตอนนี้ผมไม่ได้มีโทรศัพท์เพราะ ใช้เพราะผมเอาไปขายเพื่อเลี้ยงชีพตอนอยู่บ้านครับผม คงไม่กล้าไปกลับไปสู้หน้าพ่ออีกแล้ว ครับเพราะผมตอนนี้คุมสติตัวเองไม่ได้เลยผมกลัวทุกเรื่อง ที่จะเข้ามาในชีวิตในตอนนี้ ผมก็อยู่ที่กทมนี่แหละครับ พยายามเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อจะไปคุยกับพ่อแต่ผมทำไม่ได้มันละอายใจตอนที่ผมออกมาจากพ่อโดยไม่ได้ลาผมต้องขอโทษพ่อมากๆอ้าว
เอาตกลงอยู่อัฒจันทร์หรืออยู่กรุงเทพ
บ่เข้าใจคือกัน
อ่า แนวใดวะ
ผมละอายใจตอนที่ผมออกมาจากพ่อไม่ได้ลามาลา ผมต้องขอโทษพ่อมากๆหัวตะคิดพ่อบ่
ไม่คิดพอ
พ่อก็คือให้อภัยแล้วพ่อก็บอกว่าเออบ่ได้เป็นนั่นมาเริ่มต้นใหม่อินเทอร์เน็ตเฟซผมก็หมดแล้วครับ ผมขอพึ่ง ไวไฟ เขานี่ทุกก้อนที่ผมค้างพ่อไว้ผมสัญญาผมจะคืนพ่อทุกบาททุกสตางค์ครับตอนนี้อาจจะติดต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมไม่มีแล้วรักและเชิดชูศรัทธาในตัวพ่อเสมอแต่ผมคงไม่กล้ากลับไปสู้หน้าพ่ออีกแล้วครับพยายามทำใจเพื่อเข้าไปหาพ่อแต่ผมไม่กล้าทุกเรื่องเลยครับ เบิร์ดแล้วครับ
<laughs>
เออเขียนว่าเมื่อแปดโมง
เบิดละบอโจกับเบิดความอดทนกันแล้ววะ
มหาเอ้ยเนาะ ต่อไปนี้
เบิดเลยไหม
ในเวลาที่เหลือเป็นชีวิตของมหาแล้วเด้อ
อืม
อ่า
ไม่ไม่เกี่ยวกันแล้วนะไม่เกี่ยวกัน
คือในส่วนที่เหลือนี่เป็นของมหาก็แล้วกัน พอมหาบอกล้าเขามาพอแล้วเด้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกท่านครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ นะครับ ผู้ที่เลื่อนมาเบิ่งนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ด่วนครับ ด่วนละเพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดแล้วก็หลายคนหลายท่านผมเชื่อว่านะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นั่นก็คือครับอดีตแอดมินมหานะครับอดีตแอดมินมหานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับล่าสุดก่อนที่จะฮอดมื้อนี้ก่อนเล่าสิออกคลิปออกข่าวไปนะครับอดีตแอดมินมหาก็ได้เฮ็ดคลิปนะครับบนทาง Facebook ส่วนตัวนะครับนะร้องไห้ครับเสียใจนะฮะกับสิ่งที่เจ้าของได้เฮ็ดลงไปนะครับแล้วก็คล้ายๆแบบว่ารู้สึกผิดนั่นแหละนะฮะแล้วก็สิมีการเฮ็ดอีหยังเอาเสือกไปพันคอเจ้าของนะครับเอ่อเฮ็ดแนวที่มันบ่ดีล่ะครับนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมบอกเลยครับเยาวชนหรือว่าใครเห็นกระซังมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่าแล้วบัดที่นี่บอสโจแล้วก็ถามข่าวด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับนะครับเออเป็นอีหยังจังใดนะครับแล้วเล่าก็ให้อภัยครับพี่น้องครับเออให้อภัยบ่เป็นหยังนะครับถ้าสิมานะครับก็พร้อมที่จะอาแขนรับมาเฮ็ดงานนะครับได้คือเก่านะครับแต่นะครับสิให้อยู่วงสองเพราะว่านะครับวงสองหรือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยนะครับยังนะครับไม่มีแอดมินที่เป็นหลักปักฐานจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังรับนะครับพี่น้องครับผู้ใดนะครับสนใจอยากจะเป็นแอดมินในส่วนของภาคสนามนะครับความสามารถนั่นก็คือถ่ายคลิปนะครับอ่าแล้วก็มีเส้นหน่อยนึงในการที่สื่อสารอ่าคลิปสื่อสารบรรยากาศนะครับให้พี่น้องแฟนๆได้รับชมรับฟังบรรยากาศมองหันมองนี้เป็นยังมีเหตุการณ์อย่างแน่จังสันจังซี่นะครับอ่าลงคลิปจำนั้นนะครับอันอื่นก็ค่อยว่ากันไปนะครับยังต้องการอยู่ในส่วนนี้นะครับทักไปหาบอสใดนะครับบัดนี้เดี๋ยวเลยให้ว่าจะไปยุ่งสองเบากันแล้วเสียทรัพย์เรียบร้อยแต่พี่น้องในเบื้องคลิปนะครับเพราะว่าคลิปแรกนะผมเป็นคนไทยผมก็บ่ได้มามาเว้าจนนี่มันบ่ได้มีเวลานะครับเพราะตอนนี้ก็อยู่กองไทยนะครับภาพยนตร์ค่ายออยกกันมาทั้งวงนะครับวงสองนะครับยกกันมาทั้งวงอีหลากันอยู่นี่ครับหลายคนหลายท่านนักแสดงเยอะมากนะครับเกือบหมดเลยนะครับสำหรับนักแสดงนะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งที่สามวันที่ยี่สิบกุมภานะครับอันนั้นยกเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันมาเต็มวงเหมือนกันยี่สิบกุมภานะครับถ้าเบิ่งคลิปบรรยากาศกันนะครับหลายอันมันก็ถ่ายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ก็เข้าใจกันอยู่หรอกเนาะนะครับมันเป็นลิขสิทธิ์ของทางกองถ่ายเขานะครับแล้วก็เป็นความลับของทางภาพยนตร์เช่นกันนะอ่าบัดที่นี่เว้าต่อกันนะครับในส่วนของอดีตแอดมินมหาเนี่ยนะครับเพิ่นก็ได้บอกว่าเพิ่นบ่กล้าสู้หน้าอืมในหลายๆสิ่งหลายอย่างบ่กล้าสู้หน้าบอสโจบ่กล้าไปสู้หน้าอ่าคนในวงที่เคยเอิ้นเจ้าของว่าพ่อมหาพี่มหาบ่กล้าไปสู้หน้าเขานะครับนั่นก็เลยทำใจลำบากบอสโจแล้วก็อ่าได้เว้าปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจแหละครับสำหรับคลิปแรกมื้อนั้นนะบัดที่นี่ใต้คลิปนะครับเพิ่นก็บอกว่าเพิ่น อ่าได้ใช้เงินนะครับเบิดแล้วในการดำรงชีพนะครับได้บอกว่าคนในครอบครัวนะครับบ่ให้อยู่คือบ่ไปเฮ็ดงานนะครับเพิ่นว่าจังซี่บาดสิมาเพิ่นก็มาบ่ได้เพิ่นบ่มีเงินค่ารถใช้เงินเบิดแล้วเพิ่นว่าจังซี่นะครับอ่าแล้วบัดนี้บอสโจแล้วก็ได้โอนเงินให้ค่ารถนะครับเป็นจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับบ่หน่อยเด้ครับถือว่าเยอะนะสำหรับผมใครจะบอกว่าน้อยก็แล้วแต่แต่ผมมาบอกจำนวนกันแล้วกันนะครับเป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่งให้ค่ารถเดินทางมานะครับเมื่อก่อนนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดต้องเดินทางมาฮอดนะครับต้องเดินทางมาถึงบ้านแพงต้องมาถึงอาณาจักรสาวน้อยวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่าพอเว้าขึ้นวันที่ยี่สิบเนาะเพิ่นก็รับปากนะครับโอนค่ารถไปให้แล้วบัดที่นี่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดครับบอสโจนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมแม่สุภาพแล้วก็ถามหานำผมนะครับผมว่าจะไปทำฟันนะครับผมก็เลยบ่ได้ไปนะครับผมก็ว่าถ่าแอดมินมาหาอ่าอยู่นำบอสโจถ่าเพิ่นนะครับพอบอสโจแล้วเยี่ยมแม่แล้วแล้วก็ไปถ่าจนฮอดเกือบสองทุ่มครับบ่มานะครับบ่มาครับบอสโจทักไปมิดครับทักไปทางขอความบ่ตอบครับบ่อ่านบ่ตอบนะครับนี่คือขึ้นที่บอสโจแล้วให้ค่ารถไปค่ารถมาโดมเพื่อที่มาโดมมาหยังมาเว้าจาในการเฮ็ดงานแล้วนะครับก็ขึ้นรถมากับวงสองมาทั่วกทมหาพี่น้องกทมทางชลบุรีนะครับพี่น้องเด้อนะครับสำหรับสาวน้อยและเพื่อนโชว์เฮานะครับบาทเมื่อวานนี้ครับวันที่ยี่สิบสองบอสโจได้ทักไปอีกมาฮอดแล้วบ่อีหยังจังใดประมาณนี้ครับมิดพี่น้องครับเมื่อวานนี้ว่างทั้งวันไม่ตอบครับบ่ตอบแล้วอีกบ่ตอบบอสโจอีกครับจักมานำไผแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยครับผมก็ต้องถามเอามามาหาเรามานำไผนอนี่บ่ตอบครับมิดมามือนี้ปิ้งมามาเศร้าครับอธิบายด้วยขอความยาวยืดว่าบ่กล้าสู่หน้าว่ามาสิฮอดแล้วนั่งอยู่อัฒจันทร์สนามกีฬาบั่นแพงบ่กล้าเข้ามาโดมนะครับบ่กล้าเข้ามาโดมอยากอายนะครับย่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับบ่กล้ามาพอพอโจเพิ่นว่านะครับแล้วบัดว่าตอนนี้ผมอยู่กทมนี่คือในข้อความเดียวกันผมก็งงตอนนี้ผมอยู่กทมหรือว่าเพิ่นอยู่โดมสาวน้อยเอ้ยหรือว่าเพิ่นอยู่บ้านแพงนะครับเออเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กทมย้อนนี่อืม บัดนี้ครับ จำนวนเงินโทรศัพท์ครับประมาณ สองหมื่น ครับตีเป็นเลขกลมๆที่มาหาเบิกก่อนเพื่อจะไปซื้อโทรศัพท์แล้วสิเฮ็ดงานชดใช้ค่าอ่าโทรศัพท์นะบ่เป็นชดใช้ผ่อนนะง่ายๆนะครับก็คือผ่อนนั่นแหละใส่ค่าโทรศัพท์ให้สำหรับสอบสำหรับบอร์ดเหลืออยู่ สองหมื่น นะครับบาทนี้ถามว่าโทรศัพท์ไปใส่แอดมินมาหาบอกว่าเรียบร้อยแล้วครับไม่มีใช้แล้วครับให้พี่น้องคิดเอาแหละนะครับไปใส่บุครับตอนนี้โทรศัพท์นะแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็ยังบอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับแล้วก็รับปากว่าสิหามาใส่พ่อโจทุกบาททุกสตางค์สำหรับจำนวนเงินที่ค้างอยู่นะครับก่อนเพิ่นสิไปคือก่อนเพิ่นสิไปเนี่ยก่อนจะก่อนจะออกไปรอบนู้นนะครับเพิ่นก็บอกได้ว่าเพิ่นสิผ่อนให้เดือนละ ห้าพัน เพิ่นว่าก็เท่าเดี๋ยวนี้แหละครับโทรศัพท์ก็บ่อยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับบ่แม่นมาซ้ำเติมผู้ใดใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือมาเว้าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับจนบอสโจเราได้บอกว่าบ่เป็นหยังจำนวนเงิน สองหมื่น บาทเนี่ยบ่เอาบ่ต้องหามาบ่ต้องหามาคืนถือว่าเป็นเงินตั้งต้นชีวิตของเจ้าของไปถ้าหาได้บ่เอาคือจบแล้วจบบริบูรณ์แล้วสำหรับบุคคลคนนี้นะครับพ่อกันที่นะครับนี่แหละครับมันกะเราก็เจอประจำนะครับบอสโจเจอประจำอืมคือว่าคนใจคนใจกุศลกุศลเออเราก็ว่าเว้ยพี่น้องพี่น้องสิบ่ว่าข่อยโง่บ่นะนะครับโอ้ยบ่เกี่ยวกันดอกคือเฮาก็เจตนาดีแม่นบ่หวังว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดงานเออก็ให้โอกาสการให้โอกาสคนมันไม่ผิดครับมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอนี่คือเห็นอย่างชัดเจนเลยครับสูงบ่ครับผู้รับจนยื้อบ่ถึงเองนะครับผมบอกเลยเลยนะครับเสียความรู้สึกแฮงเสียความรู้สึกเสียความรู้สึกเราเออเสียความรู้สึกหลายท่านเสียความรู้สึกซ้อเออใหญ่แล้วอะนะครับอืมมาก็มาตัวแม่นบ่ครับมันมันบ่แม่นผมว่ามันมันบ่ถูกนะครับแล้วบอสโจเราก็เป็นฮอดระดับผู้บริหารฮอดระดับนี้ครับผมว่าเฮ็ดแนวนี้มันบ่ถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างยิ่งนะครับอืมไม่ถูกต้องอย่างยิ่งนะฮะอืมสิมาก็มาอันนี้ก็ค่ารถก็จนให้ก็ว่าบ่มามื้อนั้นให้อยากมาหลายให้ออกกล้องโอ้เสียความรู้สึกนะครับ เอานะครับว่ากันไปเนาะแต่ก็ต่อไปนี้นะครับ บอสโจแล้วก็ได้บอกแล้วว่า ขาดกันแล้วนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับกับอดีตแอดมินมหาท่านนี้ นะครับเนาะเพิ่นก็ไปตามเส้นทางชีวิตของเพิ่น นะครับในเมื่อมือมือหนึ่งเพิ่นก็เคยมาเฮ็ดงานนำอยู่นะครับเราก็ซอยเหลืออย่างเต็มที่แล้วนะครับผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วเนาะอ่ะก็ฝากไว้นำครับพี่น้องครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเลยนี่ กำลังถ่ายทำนะครับ นี่เดี๋ยวจะถ่ายทำแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บภาพเก็บคลิปบรรยากาศ ถ่ายนำนะครับเพราะว่าแอดมินบ่ได้มานะครับ แอดมินก็มีแต่วงวงหนึ่งนะครับเพิ่นก็ไปเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับวงหนึ่งอีหลาไทยน้องอิงถ่ายเสร็จเนี่ยก็จะบินกลับไปนะครับมีพี่วัดมีพี่ออมแอมด้วยนะครับมี จันด้วยอ่านะครับมานำกันขึ้นเครื่องมานำกันเต็มมาเศร้านะครับก็ได้บอกข่าวเราแจ้งกันแล้วฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับทีมงานทุกๆคนทุกท่านขอบคุณทุกการแชร์ทุกการรับชมรับฟังนะทางช่องทีมงานขอบตาดำนะครับคอมเมนต์ใดที่มันแปลกๆนะครับตอนนี้มันมีคอมเมนต์ที่มันแปลกๆอะไรก็ไม่รู้นะครับเออ คือมันมันบ่ฮู้เรื่องอ่ะคล้ายๆแบบมันเป็น สิ่งที่มันผิดอ่ะนะครับเนาะกะบ่ต้องไปกดบ่ต้องไปหยังนะครับขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ